ฟาร์มสวัสดีค่ะ พาเด็ก ยี่สิบเอ็ด วันมารายงานตัว เริ่มที่ลูกไส้หลาค่ะ ลูกไส้หลา น้องไอวี่ น้องไอวี่ ลูกไส้เดียวนะคะลูกไส้หลา ลูกไส้เดียว น้องไอวี่ คนนี้ใคร คนนี้ รายงานตัวค่ะ หนูเป็นแฝดค่ะ ชื่อแอนนี่ คนนี้ยี่สิบนิ้วนะคะ คนนี้สิบแปดนิ้ว แล้วก็ คนนี้เอามารายงานตัวก่อนลูกค่อยดูต่อ น้องเอมมี่นะคะ เอมมี่ ดำอะไรขนาดนี้ลูก น้องเอมมี่นะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ดูต่อ เอารายงานตัว ผมขอรายงานตัวหน่อยนะ ถ้าหากบอกค่ะพี่น้อง น่ารักก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่อง YouTube อดัมฟาร์มค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ